ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันจันทร์ที่ 19 กันยายน 2565 เมื่อปีพุทธศักราช 2538 รัฐบาลได้ประกาศให้วันที่ 19 กันยายนของทุกปีเป็นวันพิพิธภัณฑ์ไทยเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ที่ทรงเห็นความสำคัญของพิพิธภัณฑสถานซึ่งพระองค์ได้โปรดเกล้าให้จัดตั้งพิพิธภัณฑสถานหอคองคอเดียขึ้นในวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2417 และเสด็จพระราชดำเนินไปเปิดพิพิธภัณฑ์ด้วยพระองค์เอง วันที่ 18 กันยายน 65 ณ ห้องปฏิบัติการอาคารหอสมุดนครเทศบาลพิษณุโลก นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานพิธีเปิดโครงการยกระดับอาหารพื้นถิ่นจังหวัดพิษณุโลกไปสู่อาหารสุขภาพเพื่อการบำบัดและเชื่อมโยงการท่องเที่ยวโดยดึงเอาเชฟชื่อดังดร.ยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์ร่วมเป็นนักวิจัยในโครงการร่วมพัฒนาสูตรและถ่ายทอดเมนูอาหารพื้นถิ่นร่วมกับเชฟท้องถิ่นยกระดับสู่เมนูและผลิตภัณฑ์อาหารของฝากเพื่อสุขภาพของพิษณุโลก บริษัทอายิโนโมโตะประเทศไทยจำกัดมุ่งมั่นดำเนินธุรกิจสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนควบคู่ไปกับการส่งเสริมการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนโดยล่าสุดได้เปิดตัวแพลตฟอร์มการเยี่ยมชมโรงงานเสมือนจริงแห่งใหม่ณโรงงานอายิโนโมโตะกำแพงเพชรต้นแบบโรงงานสีเขียวของกลุ่มบริษัทที่เปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจสามารถเข้าเยี่ยมชมการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมผ่านการเยี่ยมชมโรงงานในรูปแบบออนไลน์ผ่านมุมมอง 360 องศาให้ความรู้สึกเสมือนได้เดินทางไปเยี่ยมชมโรงงานจริงๆชูจุดเด่นสะดวกสนุกและเรียนรู้ได้ง่ายๆทุกที่ทุกเวลาสะท้อนภาพลักษณ์การเป็นบริษัทผู้ผลิตอาหารชั้นนำที่เข้าใจความต้องการของผู้บริโภคนางสาวสุพิชาธีรชัยชยุติผู้จัดการส่วนวิชาการและนายสมบุญรวมก้อนทองผู้จัดการความปลอดภัยอาชีวะอนามัยสิ่งแวดล้อมและรักษาความปลอดภัยโรงกลั่นน้ำมันเอสโซศรีราชาบริษัทเอสโซประเทศไทยจำกัดมหาชนพร้อมด้วยพนักงานจิตอาสาคณะครูและนักเรียนโรงเรียนวัดแหลมฉบังร่วมเปิดโครงการครูอาสาสมัครสอนภาษาอังกฤษครั้งที่ 19 ณ โรงเรียนวัดแหลมฉบังโครงการดังกล่าวเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปี 2546 โดยโรงกลั่นสนับสนุนให้พนักงานแบ่งปันความรู้และทักษะด้านภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 สัปดาห์ละ 1 ชั่วโมงซึ่งเป็นกิจกรรมในลักษณะจิตอาสาในปีนี้มีพนักงานจิตอาสาเข้าร่วมโครงการจำนวน 24 คนโดยจะผลัดเปลี่ยนตารางสอนกันตลอดทั้งปีการศึกษา 2565 วันนี้ 19 กันยายน 65 เวลา 11 นาฬิกา นายพัชระอนันตสิน อธิบดีกรมศุลกากร แถลงข่าวการจับกุมเนื้อสุกรแช่แข็ง ณ ห้องโถงอาคาร 1 กรมศุลกากร นายพัชระอนันตสิน อธิบดีกรมศุลกากรเปิดเผยว่า เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค ASF ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของผู้บริโภค และปกป้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรในประเทศจากการดำเนินการในช่วงต้นเดือนกันยายน 65 สามารถจับกุมการลักลอบนำเข้าเนื้อสุกร และชิ้นส่วนสุกรที่มีถิ่นกำเนิดจากต่างประเทศ มีมูลค่าสูงได้ 3 คดี รวมน้ำหนักประมาณ 35,000 กิโลกรัม มูลค่าประมาณ 7,340,000 บาท
สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดร.พีรวัฒน์และดร.ทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 02-629-1444
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา 1 ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรี สาขา 2 ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทอง และสาขา 3 เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันท์เทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัดมาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดมะขามฝักที่มีคุณภาพเก็บอุณหภูมิโดยห้องเย็นขนาดใหญ่เหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการแวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 083-599-9456